นั่งครวญรำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ เมียน้อย ป่านนี้คงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ ที่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหา แต่ว่าเวลาไม่มี
เมียน้อยเมียน้อย
นั่งครวญรำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ทิ้งให้คอย พี่หน่อยคนดี การงานที่ทำ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
วันงานไม่เคยจะมี ใช่พี่ลบนี้ ไปมีเมียอื่นมาแทน วันออฟฟิศพี่ปิดตีสอง วันจันทร์พี่ต้อง ตามท่านรองไปที่บางแสน